สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเกมที่ 2 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 15 สิงหากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไมนซ์ก็เปิดบ้านเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป 0-0 ส่วนไบเยิร์นมิวนิกก็เอาชนะโวล์ฟบวกไป 2-0 ก็ได้ประตูจากจามาลมูเซล่าและก็โทมัสมุลเลอร์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้หลังจากผ่านไป 2 เกมไบเยิร์นมิวนิกเป็นจ่าฝูงฮะเก็บไป 6 คะแนนเต็มประตูที่เสียดีสุดที่บวก 7 ตามด้วยดอร์ทมุนด์ก็เก็บไป 6 คะแนนเต็มเช่นกัน ในขณะที่อันดับ 3 ถึงอันดับ 6 ฮะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค FC โคโลนอูนิโอนเบอร์ลินแล้วก็ไมนซ์เก็บไปทีมละ 4 ส่วนโซนท้ายตารางครับโบคุมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่มีคะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นจามาลมูเซล่าของบาเยิร์นที่ซัดไป 3 ประตู แต่เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 3 คือวันศุกร์นี้ก็จะเป็นเกมระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ตามด้วยวันเสาร์ที่ 20 สิงหาเอาส์บวกเปิดบ้านเจอไมนซ์ไบเออร์เจอฮอฟเฟนไฮม์ดอร์ทมุนด์พบเบรเมนสตุตการ์ดเจอไฟรบวกโวล์ฟบวกเจอชาลเก้แล้วก็อูนิโอจะเจอกับไลป์ซิก ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านเจอโคโลนแล้วก็โบคุมพบบาเยิร์น